ตอบคำถามการยิงแอดบน TikTok ภายในคลิปเดียว สวัสดีค่ะ Krujam ค่ะ CEO แบรนด์ดารา แล้วก็เป็นครูสอนการตลาดบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ ผลลัพธ์ของ Krujam ก็คือสามารถสร้างผู้ติดตาม 500,000 กว่าคนภายในเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้น และครูสามารถสร้างยอดขายได้ 7 หลักบน TikTok ค่ะ วันนี้ครูมาตอบคำถามนะคะ ที่หลายคนถามครูมาว่าการยิงแอดบน TikTok มันคืออะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังข้อที่ 1 ใช่ไหม การยิงแอดบน TikTok คืออะไร ครูจะเล่าเท้าความก่อนว่า การที่เราอะค่ะอยากจะขายของได้ การที่เราอยากจะสร้างตัวตนและประสบความสำเร็จมันมีด้วยกัน 2 วิธีค่ะ ถ้าอยากดังอยากขายของได้ วิธีการแรกเขาเรียกว่าการสร้างตัวตนหรือว่าการทำแบบออร์แกนิก ซึ่งการทำแบบออร์แกนิก เราจะต้องออกมาโพสต์บ่อยๆ ไลฟ์สดบ่อยๆ ทำคลิปบ่อยๆ อันนี้คือการทำแบบออร์แกนิก ซึ่งนะข้อดีของการทำแบบออร์แกนิกก็คือว่าไม่ต้องใช้เงินหรือว่าใช้เงินน้อยมากนะคะ ไม่ต้องใช้เงินใช้เงินน้อยมาก แต่ข้อเสียคือต้องใช้เวลาและใช้แรงที่มหาศาลนะคะ ต้องโพสต์คลิปทุกวันไลฟ์สดทุกวันวันละหลายรอบเพื่อสร้างความดังและสร้างยอดขายค่ะ เป็นการขายเป็นการสร้างความดังด้วยใช้ความถี่ค่ะนะคะอ่ะและวิธีการที่2ค่ะคือการขายการสร้างตัวตนแบบการยิงแอด ซึ่งการยิงแอดนะคะเปรียบเสมือนกับว่าเราจ้าง TikTok ให้นำส่งคลิปของเราไปยังคนในประเทศไทยนะคะไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้เวลาใช้อย่างเดียวคือใช้เงินค่ะนะคะใช้อย่างเดียวคือใช้เงิน แต่ถามว่าเงินอันเนี้ยมันเยอะมันมหาศาลหรือเปล่าเปล่าเลยค่ะที่รักนะคะที่รักของ Krujam เงินในการยิงแอดตอนนี้นะคะอยู่ที่ขั้นต่ำยิงกับมือถือวันละ30 บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันคุ้มและมันดีมากๆที่ทุกคนนะคะจะหันมายิงแอดบน TikTok แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คล้ายๆกับ Facebook เมื่อ 10 ปีที่แล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เมื่อ 5 ปีที่แล้วอ่ะคนที่ยิงแอดบน Facebook อ่ะเขารวยกันเยอะมากเก็ตไหมคะเขารวยกันเยอะมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่เข้าไปยิงแอดก่อนใน Facebook แต่ปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะยิงแอดใน Facebook คือมันไม่คุ้มแล้วเพราะว่าคนแห่กันยิงกันหมดแล้วหน้าน้ำมันเต็มหมดแล้วซึ่งตอนนี้บน TikTok นะคะหน้าน้ำยังใสสะอาดมากๆนะคะคนยิงแอดบน TikTok มีแค่ 1% เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นการยิงแอดบน TikTok สรุปก็คือว่า เราใช้เงินนะใช้เงินในการจ้าง TikTok นำส่งคลิปวิดีโอของเราไปยังคนในประเทศไทยไปยังคนใน TikTok ถ้าเราทำคลิปเกี่ยวกับการขายสินค้า เราก็จะมีโอกาสในการขายสินค้าได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเราทำคลิปเกี่ยวกับตัวตนของเราเกี่ยวกับความดังของเรา เราก็จะมีโอกาสดังได้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ดังได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้คือข้อสรุปในเรื่องของการยิง ad ค่ะ ส่วนคำถามข้อที่ 2 ค่ะ การยิง ad บน TikTok ยิงกับมือถือได้ไหมนะคะคำตอบคือได้ค่ะนะคะ ปัจจุบันนี้ TikTok เปิดให้เราสามารถยิง ad กับมือถือได้แล้ว และเราสามารถเอาคลิปในช่องของเราอะค่ะที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยเอามายิงเพื่อทำการ เผยแพร่หรือว่าแพร่กระจายคลิปของเราเนี่ยให้ผู้คนได้มากที่สุดบน TikTok นะคะสามารถทำได้และบอกเลยว่าถูกมากนะคะค่า ad วันละ 30 บาทค่ะนะคะต่อมาคำตอบคำถามข้อที่ 3 ก็คือว่า แล้วถ้าการยิง ad บนมือถือมันง่ายทำไมหลายคนถึงยิงไม่ผ่าน นะคะคำถามข้อที่ 3 ก็คือว่า ในเมื่อ Krujam บอกว่าการยิง ad บนมือถือมันง่ายทำไมหลายคนถึงยังไม่ผ่าน หรือว่าทำไมหลายคนเขายิงไปแล้ว แล้วมันยังไม่ได้ยอดที่มันปัง คำตอบก็คือว่านะคะการยิง ad ไม่ว่าจะเป็นบนมือถือหรือบนคอมพิวเตอร์นะคะมันมีกฎหรือมีกติกาในการยิงอยู่ เช่น ห้ามใส่ ID Line ห้ามใส่เบอร์โทรศัพท์ ห้ามใส่ before after นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะยิงแล้วผ่านอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือกฎบน TikTok กฎการทำคลิปบน TikTok ค่ะ และอีกข้อหนึ่งก็คือ ทำไมเรายิงผ่านมือถือไปแล้ว แล้วมันปิดการขายไม่ได้คำตอบก็คือว่าเราไม่มี sales page ค่ะ เพราะลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้อจากการเห็น ad โฆษณาเพียงแค่ 60 วิ ไม่มีใคร ตัดสินใจซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างจากการเห็นแค่ 1 นาที 60 วิ ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมีเพื่อ support การยิง คลิปของเรานั่นก็คือตัว sales page หรือเว็บไซต์ ซึ่งไอเว็บไซต์เนี่ยมันจะบอกเลยค่ะว่าสินค้าของเราเนี่ยผลิตจากอะไร เบาหวานกินได้ไหม ความดันกินได้ไหม มีส่วนผสมของอะไรบ้าง ผลิตที่ไหน มีเลขอย.ไหม นะคะ ที่เรายิงกับมือถือแล้วมันไม่ผ่าน มันไม่สำเร็จ มันไม่สร้างยอดขาย เพราะเราไม่มี sales page ค่ะ get ไหมคะ เราไม่รู้จักคำว่า sales page นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมา นะคะคำตอบคำถามข้อที่ 4 ก็คือว่า การยิงกับมือถือกับการยิงผ่านคอมมันแตกต่างกันยังไงคะ Krujam การยิงผ่านมือถือและการยิงผ่านคอมมันแตกต่างกันยังไง การยิงกับมือถือ 1. ทำง่ายนะคะ มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำได้ 2. ค่า ad ถูกนะคะ เริ่มต้นวันละ 30 บาท 3. สามารถสร้างยอดขายและสร้างผู้ติดตามได้เลยนะคะ ส่วนการยิงผ่านคอมเนี่ยมันพิเศษกว่าค่ะ พิเศษกว่าข้อที่ 1 ก็คือว่า มันอาจจะยากกว่าการยิงบนมือถือเล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ยากกว่าการยิงบนมือถือเล็กน้อยเท่านั้น แต่ค่า ad จะถูกกว่าการยิงผ่านมือถือถึง 2 เท่าค่ะนะคะค่า ad ที่เรายิงผ่านคอมจะถูกกว่าการยิงผ่านมือถือได้ถึง 2 เท่า เพราะเราสามารถเก็บสถิติได้ว่า ลูกค้าคนไหนเคยเข้ามาดูคลิปของเราแล้วบ้าง ลูกค้าคนไหนเคยเข้ามาดู sale page ของเราแล้วบ้าง แล้วคราวนี้พอเขาเห็นเราแล้วครั้งหนึ่ง เราเก็บสถิติไว้แล้วยิงคลิปเข้าไปซ้ำค่ะ ให้ลูกค้ายิงซ้ำให้ลูกค้าเห็นซ้ำเขาเรียกว่าการยิง ad แบบหลอกหลอน แล้วเวลาลูกค้าเห็นคลิปเราอะค่ะ ไม่ต่ำกว่า 7 ครั้งเนี่ย เขาจะเริ่มสนใจและแบบอยากจะซื้อนะคะ ไม่เกิน 7 ครั้งค่ะ ตามหลักสถิติจิตวิทยามนุษย์ค่ะนะเห็น ad 7 ครั้งซื้อแน่นอนนะคะอ่ะต่อมาข้อถัดไปก็คือว่าการยิง ad ผ่านคอมเนี่ยก็คือได้ยอดด้วย ได้ผู้ติดตามด้วย อันนี้คือเลิศแต่ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่มันต่างจากการยิง ad บนมือถือก็คือว่า มันจะมีความแม่นกว่าค่ะนะมันจะมีความแม่นกว่า หรือภาษานักการตลาดภาษาคนยิง ad ก็คือว่าเราสามารถยิงแบบ Custom Audience ได้ เราสามารถยิง Retarget ได้นะคะ พูดภาษาบ้านๆก็คือว่าเราสามารถยิงหาลูกค้าเก่า หรือว่ายิงหาคนที่เคยเห็น ad โฆษณาเราแล้วนะคะอ่ะและถัดมาข้อสุดท้ายก็คือว่า เราสามารถติดกล้องวงจรปิดนะคะใน sale page ของเรา เราสามารถรู้เลยว่าคนนี้เคยดูคลิปเราแล้ว คนนี้เคยเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งการยิงผ่านมือถือเราไม่สามารถติดตัวพิกเซลหรือตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้ได้นะคะ นี่คือข้อดีของการยิง ad ผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะนะซึ่งถ้าให้ครูแนะนำนะ ถ้าให้ครูแนะนำยังไม่มีคอมนะคะ ถ้ายังไม่มีคอม ครูอยากให้เริ่มต้นจากการยิงผ่านมือถือก่อน โอเคไหมคะ ถ้ายัง ไม่มีคอมพิวเตอร์ แนะนำให้เรียนคอร์สยิง ad ผ่านมือถือก่อน แต่ถ้ายิงผ่านมือถือแล้วเซียนแล้วอยาก up level อยากได้100ออเดอร์1,000ออเดอร์ค่อยยิงผ่านคอมค่ะ ตอนแรกยิงผ่านมือถือไปก่อนนะคะทำ sale page แล้วยิงผ่านมือถือไปก่อน แล้วพอเราได้ยอด พอเราเริ่มมีทุน เราค่อยหาซื้อคอมมายิงผ่านคอมแทน โอเคไหมคะ ต่อมาคำถามข้อถัดมาก็คือว่า ถ้าการยิง ad บน TikTok มันง่าย แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังไม่ปังนะคะถ้าการยิง ad บน TikTok มันง่าย Krujam แล้วทำไมพี่ยิงแล้วพี่ไม่ปังล่ะทำไมพี่ยิงแล้วพี่ยิงไม่ผ่านล่ะ คำตอบก็คือว่าการยิง ad อะมันจะมีด้วยกัน 3 องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกคือตัวสินค้า นะคะ ถ้าเราเลือกสินค้ามาไม่ดี สินค้าไม่เป็นที่ต้องการของตลาด แม้เราจะใส่งบหลักหมื่น แม้เราจะใส่งบหลักแสน สมมุติวันเนี้ยครูมีสินค้าก็คือสมมุตินะเฟอร์บี้ รู้จักเฟอร์บี้ใช่ไหมคะ สมมุติครูเอาเฟอร์บี้มาขาย ซึ่งเฟอร์บี้อ่ะ มันไม่เป็นที่ต้องการของมนุษย์แล้วตอนนี้นะคะ แต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วดังมาก เมื่อ 10 ปีที่แล้วอ่ะเฟอร์บี้ดังมากค่ะคุณแม่ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีใครต้องการแม้กระทั่งเอามาขาย 5 บาท 10 บาทก็ยังไม่ต้องการเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกสินค้าถึงสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ และอันดับที่ 2 ก็คือ การทำคอนเทนต์หรือว่าการทำคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคลิปวิดีโอของเราไม่มีความน่าสนใจ ไม่มีความดึงดูดให้คนหยุดดูนะคนน่ะจะหยุดดูอะไรเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น ถ้า 3 วิเราไม่สามารถทำให้เขาหยุดดูได้ เขาจะไม่ดูโฆษณาเราต่อ และเราก็ไม่สามารถปิดการขายได้นะคะซึ่งเรื่องนี้ครูสอนไว้ทั้งหมดนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือเทคนิคในการยิง ad ค่ะ องค์ประกอบในการยิง ad ข้อสุดท้ายคือเทคนิคในการยิง ad การยิง ad ไม่ใช่การกดปุ่ม ถ้ายิง ad มันแค่การกดปุ่มป่านนี้ทุกคนรวยกันหมดแล้วค่ะนะคะ มันมีสูตร มันมีเทคนิค มันมีเคล็ดลับในการยิงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น 3 ส่วนนี้ Krujam สอนไว้ทั้งหมด สอนจากประสบการณ์จริง Krujam สามารถสร้างยอดวิว เอาแบบออร์แกนิกก่อนนะคะ มากกว่า 10 ล้านวิวค่ะนะสร้างยอดวิวนะคะทำคลิปแบบออร์แกนิกมากกว่า 10 ล้านวิว เพราะฉะนั้นครูเก่งมากในเรื่องของการทำคอนเทนต์ค่ะนะคะครูเก่งมากในเรื่องของการสอนตัดต่อจากมือถือเครื่องเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เรียนกับ Krujam จะได้เรียน 3 ส่วนค่ะ คือ 1. เลือกสินค้ายังไงให้รวย 2. ทำคลิปยังไงให้ปังปิดการขายได้ และ 3 เทคนิคการยิงรวมไปถึงเทคนิคการทำ sale page ค่ะ ซึ่งคลาสของ Krujam นะคะอ่ะเรามาดูคลาสของ Krujam กันดีกว่านะคะตื่นเต้นเลยอะ วันนี้ให้โปรโมชั่นด้วยแม่นะตื่นเต้นเลยจ้ะให้โปรโมชั่นด้วยจ้ะนะคลาสของครูมีด้วยกัน2คลาสนะคะ นี่เห็นไหมคะไม่ปังอย่าฝืน ยิงเองไม่ปังอย่าฝืนค่ะครูมีคอร์สนะมีคลาสเรียนออนไลน์ยิง ad TikTok สอนเข้าใจง่ายนี่แค่เราได้ฟังคลิปนี้ก็ get แล้วใช่ไหมคะว่า Krujam สอนง่าย นะแค่ได้ฟังคลิปนี้ก็สัมผัสได้แล้วว่า Krujam สอนเข้าใจง่ายนะคะสอนจากประสบการณ์จริงให้หมดไม่มีกั๊กไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ค่ะนะคะ อ่ะเรามาดูกัน คอร์สแรกค่ะคลาสแรกค่ะคือสอนยิง ad ผ่านมือถือค่ะโอ้ยนะสอนยิง ad ผ่านมือถือค่ะสอนตั้งแต่การตั้งบัญชีให้ยิง ad นะสอนการทำบัญชีให้ยิง ad ได้ สอนวิธีการทำคลิปวิดีโอให้ปัง สอนวิธีการตัดต่อด้วยมือถือเครื่องเดียว และสอนเทคนิคในการยิงค่ะนะคะยังไม่พอยังให้ sales page ยังให้เว็บไซต์อันนี้เขาเรียกว่า sales page อันนี้เขาเรียกว่าเว็บไซต์เขาเรียกว่า sales page ค่ะ นะคะเว็บไซต์กับ sales page ต่างกันยังไง เว็บไซต์ เหมือนกับ sales page แต่เว็บไซต์ หนึ่งเว็บไซต์สามารถมีสินค้าได้เป็น10 10ออเดอร์10 10อย่างเป็นร้อยๆอย่างเป็นพันๆอย่างนะ เว็บไซต์หนึ่งสามารถขายปากกายางลบไม้บรรทัดอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนสามารถขายอะไรก็ได้และมีหลายหน้าอันนี้เขาเรียกเว็บไซต์แต่เว็บไซต์หน้าเดียวนะคะทางการตลาดเขาจะเรียกว่า sales page ค่ะเพราะฉะนั้น1 sales page คือขายได้1สินค้าค่ะ1 sales page แนะนำให้ขาย1สินค้าค่ะนะคะอ่ะคราวนี้นะคอร์สของ Krujam นะคะใครที่อยากจะเรียนใครอยากเริ่มลุย TikTok ตอนนี้ค่า ad ถูกมากนะคะตอนนี้ค่า ad ถูกมากเปรียบเสมือนกับว่า เหมือน Facebook เมื่อ5 ปีที่แล้วอะ เมื่อ5 ปีที่แล้วใครยิง ad Facebook เป็นก่อนคนนั้นรวยก่อนค่ะ แล้วค่า ad อะถูกพอๆกันเลยเริ่มต้นวันละ30 บาทเท่านั้นค่ะนะ30 บาทได้ยอดวิวประมาณ1,000 กว่าวิวค่ะ นะคะใครอยากเรียนคลาสนี้ราคาเต็มค่ะ 1,990 บาท สำหรับใครที่ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วทัก LINE แอด นะแล้วทัก LINE แอด @Krujam 96เดี๋ยวครูขึ้น LINE แอดไว้ให้เดี๋ยวครูใส่ลิงก์ไว้ให้ ทัก LINE แอด @Krujam 96ค่ะครูให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะนะสอนอะไรบ้างนะ สอนหาสินค้ายังไงให้รวย สอนตัดต่อคลิปวิดีโอยังไงให้ปัง สอนคิดคลิปวิดีโอที่มันเจ๋งๆนะคะครูทำยอดวิวให้กับตัวเองมากกว่า 10 ล้านวิว สร้างผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คนใช้เวลาแค่ 3 เดือน เพราะฉะนั้นแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ค่ะนะครูแจ๋มสอนแบบหมดเปลือกค่ะ ในราคา 990 บาทนะคะอันนี้สำหรับ basic เริ่มต้น แต่สำหรับใครอยากจะไปขั้น advance นะคะสำหรับใครอยากจะได้เป็น100ออเดอร์เป็นพันออเดอร์นะครูแนะนำว่าเราจะต้องไปยิงผ่านคอม เพราะการยิงผ่านคอมคือ 1. ค่า ad ถูกกว่าเห็นไหมคะ สร้างยอดขายได้ด้วย สร้างผู้ติดตามได้ด้วย แล้วยิง ad แม่นกว่าอีกนะยิง ad แม่นกว่า เก็บฐานข้อมูลลูกค้าได้อีกทำ retargeting ยิงแบบ conversion นะคะด้วยcustom audience นะคะอ่ะเรามาดูกันการยิงผ่านคอมจะได้อะไรบ้าง 1. การยิงผ่านคอม คุณแม่จะได้วิธีการคิดคอนเทนต์คลิปวิดีโอให้ขายดีแบบ 10x ค่ะนะคะแบบ 10x แบบคูณ 10 ค่ะนะคะและสอนวิธีการลงโฆษณาตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้น Advanced สอนทำนะคะสอนทำcore audience นะคะสอนทำ look alike audience และสอนทำ custom audience ค่ะนะคะสอนหาลูกค้าใหม่ สอนหาลูกค้าเก่า และสอนยิงหาลูกค้าที่กำลังตัดสินใจซื้อค่ะนะคะและสอนติด pixel Pixel ก็คือตัวกล้องวงจรปิด ที่คอยจับตาดูว่าใครบ้างที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเรา ใครบ้างที่ดูคลิปวิดีโอของเรา และเมื่อเขาเห็นเราครั้งหนึ่งแล้ว เราก็ยิงซ้ำไปอีกสักหนึ่งรอบ สักสองรอบสามรอบสี่รอบ ไม่เกิน7รอบซื้อแน่นอน เพราะว่าโดนเราหลอกหลอนแล้วค่ะไม่เกิน7ครั้งคือซื้อแน่ เพราะว่าโดนเราหลอกหลอนค่ะ แล้วครูยังสอนทำ sales page ให้ขายดีค่ะนะมันมีเทคนิคอยู่ว่าต้องทำ sales page ยังไง ถึงจะปิดการขายได้แล้วถึงจะยิงผ่านนะคะ และยังสอนวิธีการวัดผลโฆษณา TikTok นะรวมไปถึงสอนเคล็ดลับเทคนิคการลดค่า ad 2เท่า ยังไม่พอ ครูยังสอนวิธีส่อง ad คู่แข่งได้ด้วยนะคะสอนวิธีส่อง ad คู่แข่งค่ะนะไม่ต้องคิดเองบางทีคิดไม่ออกค่ะปวดหัว ไปดูเป็นไอเดียเลยค่ะนะและสุดท้ายก็คือกฎการทำโฆษณาที่เราควรจะต้องรู้จะได้ยิงผ่านนะคะ จะต้องทำยังไงถึงจะยิงผ่านนะคะคลาสการยิงผ่านคอมนะคะคลาสการยิงผ่านคอมนะคะโบนัส แถม sale page ให้ใช้ฟรี 15 วันมูลค่า 5,900 แถมคอร์สออนไลน์การยิง ad บน TikTok ที่สามารถดูได้ตลอดชีวิต คอร์สเนี่ยดูได้ตลอดชีวิตและปรึกษาได้ตลอดชีวิตค่ะ มูลค่า 2,900 เอาไปเลยฟรีๆค่ะนะคะ 3. ครูยังแถมคอร์สระเบิดความดังบน TikTok คือนอกเหนือจากยิง ad เก่งแล้ว ครูยังสอนสร้างความดังด้วย เพราะว่าครูเก่งมากเรื่องของการทำแบบออร์แกนิกนะคะครูเก่งทั้งในเรื่องของการทำออร์แกนิกและเก่งทั้งในเรื่องของการยิง ad เพราะฉะนั้นใครที่ได้เรียนคลาสนี้จะได้เรียนคอร์สการระเบิดความดัง หรือว่าพูดง่ายๆว่า การขายแบบออร์แกนิกนั่นเองนะคะ และ 4 ค่ะ ยังได้คอร์สยิง ad ผ่านมือถือค่ะ ไอ้990 ตอนแรกเนี่ย คือได้ฟรีไปเลยอ่ะนะคะราคาเต็มคลาสนี้จาก 12,880 บาทค่ะ พิเศษสุดๆสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แสดงว่าบุญเราสัมพันธ์กันคุณพระนะพิเศษสุดๆสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แสดงว่าบุญสัมพันธ์นะคะไม่รู้บุญหรือบาปน่าจะเป็นบุญคุณแม่นะคะเหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้ยนะ 2,990 บาทสำหรับ 100 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ หลังจากนี้จะปรับราคาเพราะว่าครูไม่ได้สอนยิงแบบธรรมดา ครูสอนวางแผน ครูสอนการคิดการวิเคราะห์การตลาดด้วยนะคะสอนการคิดสอนการวางแผนสอนวางแผนว่า Custom Audience จะต้องยิงยังไง Look Alike Audience จะต้องยิงแบบไหนนะคะสอนวางแผนไม่ได้สอนแค่การกดปุ่มนะคะใครสนใจสามารถทัก LINE แอดเดี๋ยวครูจะปักหมุด LINE แอดไว้นะคะ บอกว่ารู้มาจากคลิปนะบอกว่ารู้มาจากคลิปนะคะบอกว่ารู้มาจากคลิปค่ะครู เดี๋ยวให้ LINE แอดอีกหนึ่งรอบนะคะให้ LINE แอดค่ะ ทัก LINE แอดนี้มาเลยนะแอดครูแจม นะ96ค่ะนะคะบอกพี่แอดมินเลยค่ะนะบอกพี่แอดมินเลยว่าเรียนคอร์ส TikTok นะจะเรียนมือถือหรือเรียนกับคอมได้หมดนะคะได้หมดแต่ขอให้เรียนเพราะว่าแม่ค้ายุคนี้ถ้าขายเหมือนเดิม ผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิมค่ะนะคะทำอะไรเหมือนเดิมแล้วอยากได้ยอดที่มากขึ้นกว่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้กันเถอะค่ะครูอยากสอนนะคะมาเรียนรู้กันเถอะค่ะเพราะว่ามันสำคัญต่อชีวิตเราจริงๆนะคะแม่ค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์จงเจริญค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน